ฮัลโหล สวัสดีชาวอาณาจักรชนีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Home Sweet Home Online แล้วในวันนี้เนี่ยสวัสดีมีตาฟ้าเบิกทาง ถึงคิวการรีวิว skin ขัดใจกระทรวงเวทมนต์ของราตรีแล้ว
กูต้องเป็นนางเอก กูต้องเป็นที่หนึ่ง ใครหน้าไหนมาขวางกู มันต้องตาย
เอาล่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใน gameplay กันดีกว่าค่ะ ว่าราตรี skin ขัดใจกระทรวงเวทมนต์ใน gameplay จะเฟี้ยวขนาดไหนทุกคน let's go โหลดเข้า map มาเป็นที่เรียบร้อยกับ map วัดร้าง
แหมสะอาดเชียวใครมาล้างเนี่ย
นั่นมุกและกูถามจริง เอาราตรีพี่ขอโทษก็ไม่ได้อยากให้บรรยากาศมันซีเรียสไงกูปวดหัวหนักกว่าเดิมอีกเพราะมุกมึงเนี่ย
อ้าวมุกไม่หาพาผีเครียดแล้วกู อ่ะแล้ววางหุ่นตรงนี้ไปอีกหนึ่งแล้วก็ประตูตรงนี้เคลียร์ให้หมดเลยไม่ต้องเล่นไอ้พวกเสือพวกอ้าวสวัสดีนะคะนี่ไงเหยื่อคนแรกของหนูเป็นผู้ชายว่าไงคะพี่ติมเอาทำไรอ่ะพี่ติมทำไรอ่ะทำอะไรเราอ่ะอ้าวแม่ง <laughs> ก็ขังกูจนได้เนาะ
จะเดินไปเล่นข้างบนเหรอ ขอฉันเล่นด้วยหน่อยได้ไหมอะไม่โดน โยนมีดมาแบ็คแฮนด์กลับนะราตรีจะบอกให้ ถึงจะเป็นผู้ชายก็เถอะแต่ถ้าคิดจะมาทำร้ายคนสวยอย่างฉันล่ะก็ ฉันก็จะไม่เว้นหรอกนะบีบคอแม่งเลยนี่แน่นี่แน่ โอ๊ยมันเจ็บนะโว้ยแม่งเตะมาซะเต็มลิ้นปี่กูเลยเนี่ยฮะ กระดกน้ำอย่างนั้นเหรอ กระดกไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกนะ ขอช่วงพุงหน่อยนี่แน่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  เรียบร้อยไปหนึ่งวางหุ่นโซนแม่งเลย <laughs>
เฮ้ยแล้วข้างล่างอ่ะมีคนหรือเปล่าอาต้าเออ้าวเฮ้ยนั่นไงนั่นไงเอามันเดินหนีไปแล้วอาต้าเอแม่งเดินไปไหนแล้ววะ แม่งเอ้ยไอเสือพวกนี้หายเก่งกันจริงๆอ่ะวางหุ่นทิ้งไว้แล้วก็อาต้าเอมีเปล่าวะ แล้วไอหุ่นข้างล่างตรงนั้นล่ะชวบมีคนเปล่าเฮ้ยมีมาเอาอะไรมาเอาลายมาเอาลายจะมาทำลายหุ่นเราอย่างนั้นเหรอฉันไม่ยอมหรอกนะเอาวางดักที่เดิมแม่งไม่ต้องเดินพวกมึงเนี่ยไหนดูซิมีใครจะมาชุบเพื่อนมุ้ยอ้าวไม่มีเลยเหรอ พวกเองไม่รักเพื่อนกันหน่อยเหรอไม่คิดจะเอาไปชุบกันหน่อยหน่อยเหรอ เฮ้ยคิดว่าคิดวางหุ่นน้อยไปนะเนี่ยวาร์ปได้แบบไม่สะใจเลยอะ โอ้โหแล้วยังไม่มีคนมาเอามันไปชุบอีกอะไรวะเนี่ยจิตใจพวกเองทำด้วยอะไรกันอ้าวนี่ไงน้องนิพา อย่าทำหนู แหมบอกอย่าทำหนูแต่ในมือนี่คือถือประคำอยู่นะลูกอ้าวกะบิงสั้นไปนิดนึงกะจะบีบคอ อ่ะปล่อยมันไปก่อนขอวางหุ่นแถวนี้ก่อนโอเค แล้วตรงนี้มีคนนะเปล่ายังไม่มีคนมานะอ่ะหุ่นอีกอันหนึ่งอยู่นี่ละกันอ่ะเรียบร้อยไหนดูซิมีคนมายังกูถามจริง ไม่ต้องเล่นแล้วมั้งติมตานี่เนี่ยแม้แต่เมียมันยังไม่รักมันเลยนะไม่มีใครไปช่วยเลย แล้วตานี้เซอร์มันเดินไปไหนกันหมดวะนั่นไงนิพา อ้าวนั่นไงเจนมาแล้วอย่างน้อยเมียมันก็ยังรักมันอยู่นะมึงมาช่วยผัวมึงเหรอนางเจนน้ำหน้าอย่างแกน่ะตายคาห้องน้ำเหม็นๆไปซะอ้าวอะไรนางเด็กนิพาเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวฉันเสร็จธุระกับอีป้าเจนเมื่อไหร่ฉันไปเอาแกแน่นางเด็กเปรต นี่แน่จะวิ่งไปไหน <laughs> พอดีเลยนางเจนใส่ชุดนางทาสมาเนี่ยฉันจะเฆี่ยนหล่อนให้หลังลายเลย อ้าวนางนิพาหล่อนยังอีกเหรอถือประคำวิ่งเล่นเลยนะเองนะประคำเขาเอาไปใช้ท้ายเกมนะเผื่อไม่รู้อ่ะแวะพังข้าวของแถวนี้ก่อนตู้นี้ก็ไม่ต้องเล่นไหนดูซิมีใครแอบปั่นไหมเอ้ยไม่ใช่มีใครแอบสวดไหมกูเนี่ยหลงเกมจริงๆ ภาค2เกมในวันเดียวทุกคนแม่งหลงอีกแล้วเอามีคนมาหยิบวิญญาณเอาไปชุบไหนวะเนี่ย <laughs> เขาหยิบไปไหนแล้วแม่เมื่อกี้หนูดูไม่ทันลงไปข้างล่างเปล่าวะใช่แน่เลย แถวนี้ตรงนี้มีคนสวดเอาบีบคอวุดเฉยแล้วเอาเห็นแล้วไอ้นี่พางมาจุบวิญญาณพี่ติมไปเองสินะ แหมมาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายเลยนะเราเนี่ยแสดงว่าใจตรงกันอยู่พอควรอ่ะปล่อยไว้ก่อนคิวขอเซตหุ่นตรงนี้ก่อนเอ้าแล้วลงมาจริง เดี๋ยวเอ็งจะรีบโดดทำไมฉันยังไม่ได้ตามแกเลยฉันแค่ลงมาเซตหุ่นเฉยๆไอ้เด็กเวรนี่ โลกหน้าเราเนี่ยยังไม่ทันได้ไล่เลยโดดซะแล้ว อ่ะไหนๆก็มาแล้วขอเช็คหน่อยแล้วกันเอ้ยมีคนสวดอยู่ปะไม่มีแล้วข้างล่างอ่ะมีคนสวดอยู่ปะอ้าวไม่มีคนสวดมีแต่คนชุบทำไมไม่พังหุ่นก่อนครับพี่ติมฮะทีหลังพังหุ่นก่อนน่าจะชุบเด้ออ๋อ มันเจ็บนะพี่รู้หรือเปล่าอ่ะนมราตรีเบี้ยวไปแล้วข้างหนึ่งเนี่ยใครจะรับผิดชอบฮะใครจะรับผิดชอบโอ๊ยพอแล้ววิญญาณติมอะใครอยากจะชุบก็ชุบแล้วกันนะปล่อยให้ชุบแล้วตอนนี้ พังไปไม่ต้องเล่นแต่ดูสิวิ่งไปไหนแล้ว อ้าว perk โดดแล้วมองเห็นออร่าคิวไกลขนาดนี้เลยเหรอวะ โอเควางหุ่นไว้แถวนี้แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็โอ้โหข้างล่างก็มีนะข้างล่างก็มีแท่นชุบมึงเอาขึ้นมาข้างบนทำไมเด็กน้อยเอาเฮ้ยอย่าวางพี่มึงตายจริงนะเนี่ยนั่นโอ้โห ไปแล้วพี่ติมกูตอนแรกคิวกะจะปล่อยให้ชุบแล้วแต่มันเดินมาหาคิวเฉยเลยอะแท่นชุบข้างล่างไม่ก็มีเยอะแยะ
A few minutes later.
เฮ้ยเมื่อกี้ใครมาพังหุ่นตรงนี้ของฉันอะอ้าวเป็นพี่ติมเองเหรอสวัสดีพี่ติมขอน้องราตรีจ้วงพุงหน่อยได้ไหมคะ
มาเข้าหุ่นแล้วก็ฟาดอ่ะไม่โดน <laughs> กูจะบิงสั้นไปไหนถ้า stamina ก็เยอะแยะตายสักทีพี่ติมดูเดินหลังโกงๆนะคะมาให้หนูจัดกระดูกให้มาเรียบร้อย <laughs> อ่ะวางหุ่นไว้ที่เดิมแล้วก็แวะพังพิธีสักหน่อยตีแน่ไม่ต้องสวดอุ๊ยจะว่าไปหุ่นข้างล่างเราหายไปหมดเลยนี่ว่าไม่ได้แล้วเนี่ยไอ้เซอร์พวกเนี้ยมันไล่พังหุ่นเราอะต้องมานั่งเสียเวลาเซตหุ่นใหม่อีกอ่ะตรงนี้ไป1ตัวแล้วกัน แล้วก็ไปวางข้างล่างอีกนะ ใกล้ๆกับแท่นตรงนั้นโอ้เขาเริ่มเซตพิธีที่3แล้วอะแก เดี๋ยวคิวมาเซตแถวๆพิธีตรงนี้อีกหนึ่งด้วยนะคะยังไม่มีคนมาเลยอะ วางไว้ตรงไหนดีวะตรงนี้ได้ปะประมาณตรงนี้ใกล้ไปเหรอแต่ตรงนี้ได้อยู่ได้อยู่ก็คือได้โอเควาบนี่โอ้โหสุดยอดไม่เจอคนเลยโล่งมากตานี้มีเจอจริงไหมอุ้ยมีแล้วมันก็หยิบวิญญาณเพื่อนไปแล้วด้วย
น้อยนะนางเจนมาหยิบวิญญาณผัวอะไรของแกอย่างนั้นเหรอผัวเยอะจริงๆเลยนะหล่อนเนี่ย
อะนั่นไงกำลังชุบเลยกำลังชุบเลยนี่มานี่มานี่เลยหล่อนนะฉันไม่ยอมให้หล่อนชุบผัวหล่อนดีๆหรอกนะอ๋อ
เอ้ยเตะนมฉันอีกแล้วทั้งผัวทั้งเมียเลยคอยดูเถอะกูจะเอาคืนให้สาสม
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยปล่อยให้มันได้ชุบเพื่อนกันบ้างเนาะทุกคน <laughs> ปล่อยให้เขาชุบก่อนอ้าวเจอน้องนิพาพอดีสวัสดีนะคะน้องนิพาจะไปไหนหาของอยู่เหรอเราอะ
ทำไมไม่ไปสวดช่วยพี่ๆฮะ
ทำไมไม่ไปสวดตานี่เนี่ยพี่ยังไม่เห็นเราเข้าพิธีเลยนะนิพาอ้าวเดี๋ยวก่อนฮะเอาเมื่อกี้คิดว่าคิวปล่อยให้เจนมันไปชุบเพื่อนแล้วนะมันไม่เอาไปชุบวะงง เนี่ยพอกูปล่อยให้ชุบแม่งก็ไม่เอาไปชุบกันไงฉันละงงใจเซอร์พวกนี้จริงๆอ้าวใครเล่นหุ่นใครเล่นหุ่นอ้าวอีเจนหล่อนเองเหรอทำไมไม่ไปช่วยผัว เฮ้ยไปกลับไปเซตหุ่นที่เดิมก่อนรีบๆทำมาหากินกันนะพวกมึงเนี่ย ฉันถือว่าฉันให้เวลาพวกหล่อนแล้วนะ อ่ะวางหุ่นตรงนี้ไปอีกหนึ่ง คิวไปวางตรงรูข้างล่างอีกหน่อยดีกว่าทุกคนเวลาเซอร์โดดจะได้ดักอ้าวป้าเจน <laughs> ป้าเจนจะไปไหนจะไปไหนไปก่อนเลยกูเซตหุ่นแป๊บหนึ่งไปก่อนเลยไม่ต้องรอกูขอเซตแป๊บโอเคลงมาข้างล่างแล้วก็เซตตรงนี้เรียบร้อยอ้าวหุ่นข้างล่างกูหายอีกแล้ว <laughs> เซตไว้ไม่เคยอยู่เลยเนี่ยฮะหายตลอดอีเซอร์พวกนี้ อ่ะแวะขึ้นไปเช็คสิโอ้โห เห็นคนแต่ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนข้างล่างนี่ไม่มีคนสวดขึ้นมาข้างบนอีกรอบหนึ่งเอ้า อันนี้ก็ขยันพังหุ่นเราจังเลยเดี๋ยวฮะหุ่นมันแพงรู้หรือเปล่ามึงก็ไล่เคลียร์จังเลย อ่ะเดี๋ยวคิวจะเริ่มล่าเลยนะคะทุกคนเอ้ามาเจอผู้ชายตรงนี้พอดีเลยสวัสดีนะคะมันจะต้องเป็นโชคชะตาแน่ๆที่นำเราสองคนมาเจอกันตรงนี้
โอ้ ช้ำไปหมดแล้วราตรีช้ำค่ะตานี้โดนถีบไม่เลิกเลย
ออกขวาป่ะน่ะออกขวาเจอหุ่นนะอ้าวตรงนี้ยังเหลือที่ให้เล่นอยู่เหรอเนี่ย แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะเคลียร์ให้หมดเลย อ้าวเข้าหุ่นเกอร์เลยกูงั้นก็ไม่ต้องเข้าหุ่นแม่งแล้วเอาแม่งตรงๆเลยเนี่ยมานี่มานี่เลยอุ้ยพังไปรูนี้ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเก็บเอาไว้จะวิ่งหนีไปไหนเราอะอ้าวตรงนี้ยังเหลือประตูอยู่เหรอยังเหลือประตูอยู่เหรอวะฮะตรงนี้ยังไม่เคยพังเหรอเนี่ย คิวต้องหลงกับตาเมื่อกี้แน่เลยว่ะเฮ้ยไปทางไหนอุ้ยตีไม่โดนกลับมานี่เลยนะพี่เต็มฉันบอกให้กลับมายังไงล่ะบอกให้กลับมาเอาอาวุธกันคนละทีสองทีคนละทีสองทีเรียบร้อยบาบ้ามาจัดกระดูกกับน้องราตรีดีกว่าไม่แน่ ตานี้นี่คือเซอร์เขาไม่ค่อยสวดกันจริงๆนะทุกคนหรือว่าเขากลัวหุ่นเราอะเขาเลยไม่เข้าสวดอะเอาล่ะได้เวลาวาร์ปสแกนกรรมตรงนี้มีคนเปล่าวะวาร์ปสแกนกรรมตรงนี้อีกหนึ่งไรวี่แววคนมากเลยอ้าวพูดถึงคนคนก็มาเลย
เฮ้ยจะวิ่งหนีพี่ไปไหนจะน้องนี่พา
ข้างหน้าก็มีหุ่นของพี่นะแต่พี่บิงดีกว่า หนูหรือเปล่าน่ะที่ไล่พังหุ่นของพี่น่ะอ้าวเล่นไม้ไหวด้วยใครให้เล่นไม้ไหวฮะเป็นเด็กเป็นเล็กเนี่ยตรงนี้มีตู้นะอยากเข้าตู้หรือเปล่าเดี๋ยวพี่พาเข้าตู้แน่จริงก็เข้าตู้สิโอ๊ยแน่จริงกระโดดเข้าตู้ไปสิวะเข้าไปเซ่ฉันบอกอ้าวแม่งเข้าจริง โดนบีบคอฟรีนะน้องเข้าตู้แบบนี้ตายไอเด็กเปรตมึงตายแน่มึงตายก็ตายจริง น่าเอ็นดูอ่ะหลอกให้เข้าตู้ไม่ก็เข้าตู้จริงไหมเด็กนี่ อ่ะวางหุ่นทับแม่งเลย แล้วก็เหลือแค่นางเจนคนเดียวแล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคิวมีคำถามอย่างเดียวทุกคนอีเจนมันอยู่ไหน แม่งเอ้ยปิดประตูทำไมเนี่ยอ้าวโผล่มาเองนะ ดีเลยเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาหาหล่อนจะไปไหนกลับมาดิกลับมาดิ อุ้ยไม่โดนแม่งเอ้ย จะวิ่งวนไปไหนกลับมาดิกลับมาดิมึงจะวนตรงนี้เหรอเนี่ยวางหุ่นได้ไหมตรงนี้เอ้าตำแหน่งใกล้กันเกินไป หนูวางหุ่นไม่ได้เดี๋ยวแม่หนูจะแจ้งหนูจะแจ้งกลับมาดิแม่งน้ำมันจะเยอะไปไหนวะวางหุ่นวางหุ่นแม่งไม่ได้อีกขอบคุณเฮ้ยตรงนี้ได้ตรงนี้ได้อยู่วางดักตรงนี้แม่งเลยวางดักตรงนี้มาดิจะไปไหนจะไปไหนมาดิก็แค่นั้นแหละมันนี่เลยขอจ้วงพุงหน่อยจ้วงพุงจ้วงพุงเรียบร้อย โอ้ฉันละเหนื่อยจริงๆนี่เป็นไงกันบ้างคะทุกคนสนุกกันหรือเปล่าเอ่ยสำหรับราตรีสกินขัดใจกระทรวงเวทมนต์ใครได้แวะไปงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยเดี๋ยวก็ไปเจอคิวได้วันอาทิตย์นี้นะคะทุกคนไปก่อนนะ
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ